ผมใช้เวลากว่า 8 ปี ที่จะสามารถคว้า i8 คันนี้ได้ มาดูวิธีเปิดกัน เปิดยังไงวะ รูอยู่ตรงไหนนี่ ตรงนี้ นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้คุณเห็นภาพลักษณ์ผมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป 8 ปีที่แล้วให้คุณได้ดูนะว่า 8 ปีที่แล้ว ผม มีอาชีพอะไรและทำอะไรอยู่ นี่ครับ คืออาชีพผมเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ต้องบอกว่าการจะมาวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วก็การมาวันนี้เป็นเพราะความตั้งใจล้วนๆนะครับ ผมจะบอกว่าทุกๆอาชีพสามารถทำได้แบบผม แต่ผมจะมีอาชีพหนึ่งที่จะอยากจะส่งต่อก็คืออาชีพเทรดเดอร์ เทรดเดอร์เนี่ยคือการลงทุนนะครับ สินทรัพย์ต่างๆนะครับ ลงทุนเพื่อได้ผลตอบแทนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนของการเทรดเนี่ยจะต้อง มีความรู้ก่อนนะครับ หากเราไม่มีความรู้เนี่ยเราอาจจะขาดทุนได้นะครับ ผมเนี่ยคิดมา หลายหลายวิธีเลยว่าเอ้ยเราจะทำยังไงเพื่อจะได้รถที่เราอยากได้รถในฝันนะครับ มันก็จะมี list นะครับอาชีพเยอะแยะมากมาย แต่ผมได้เจอสิ่งนี้ก็คือเทรดเดอร์ ผมจะมาบอก 5 ขั้นตอน ว่าหากคุณจะต้องประสบความสำเร็จในการเทรด คุณจะต้องเตรียมตัวอะไรก่อนที่จะถึงวันนั้นบ้าง มาฟัง 5 ขั้นตอนนี้ครับ 5 ขั้นตอนที่ผมจะบอกว่าคุณสำเร็จแน่นอนในด้านการเทรด ข้อที่ 1 คุณจะต้องผิดพลาด ในเรื่องของการเทรดบ่อยครั้งถึงจะสำเร็จ ข้อที่ 2 คุณจะต้องเสียเวลา กับสิ่งที่คุณอยากจะทำและไม่ได้ทำเพราะว่าคุณหมก อยู่ในการเทรด ข้อที่ 3 ก็คือคุณจะต้องท้อแท้ในด้านการเทรดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ถ้าคุณอยากสำเร็จ ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 คุณจะต้องชินชากับข้อที่ 1 2 3 ให้ได้ และคุณจะรู้ว่าการเทรด สามารถทำเงินได้โคตรง่ายทำไมผมถึงพูดแบบนี้ พูดแบบนี้ทำให้คุณแบบไม่อยากจะทำใช่ปะ ผมก็เลยจะบอกว่ามันคือความจริงครับ ผมเคยทำกำไรวันละ 10,000 บาท 20 วันติด แปลว่าอะไรครับ ผมมี 200,000 แล้วอะ แต่เป็นไงครับ การเทรดมันจะมีด้านอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ผมโมโหนะครับในวันที่ 21 เงิน 200,000 ที่ผมทำมา หายไปกับตาใน 1 วัน คนที่เทรด รู้ดี ว่าต้องเคยเป็น อาจจะไม่ต้องเยอะขนาดผม แต่มีบางท่าน ที่ทำกำไร 5,000 ผ่านไป 5 วันมี 25,000 บาท แต่วันที่ 6 เสีย 25,000 บาท ผมรู้ ว่าเป็นแบบผมเหมือนกัน ทีนี้มีวิธียังไงบ้าง เราต้องจัดการอารมณ์ของเรา ทีนี้เราจะจัดการอารมณ์ยังไง ผมมีวิธี หากเรารู้ตัวว่าเราเทรดไม่เข้าแล้ว หรือว่ามือไม่ขึ้น หรือวันนั้นเนี่ย ทำให้เราเทรดเสียตังค์แล้ว เราต้องลุกออกหน้าจอให้ไว เป็นวิธีที่ดี แล้วก็คุณอาจจะต้องเก็บเป็นเงินสด หรือไม่ก็ต้องเป็นซื้อทองคำเก็บไว้ เพราะว่าหากคุณ เก็บไว้ในบัญชี คุณจะสแกนเติมฝากเรื่อยๆนะครับ ผมเคยเป็นมาก่อน สิ่งที่ผมจะพูดให้คุณฟังก็คือ ผมเคยท้อแท้และผมเคยอยากจะออกวงการเทรดมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เพราะผมสู้และเพราะผมเอาจริงเอาจัง มีวินัยกับตัวเอง มีแผนของตัวเองชัดเจน และยอมรับในการเสียแต่ละวันได้ เช่นวันนี้ผมยอมรับที่เสีย 20,000 บาท ผมก็ต้องเสีย 20,000 บาท ไม่ใช่ว่าไปเสีย 200,000 บาทแบบนี้นะครับ จำไว้ limit เสียสำคัญที่สุด